ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mango Smart Home บ้านอัจฉริยะที่สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาไปดูไอเทมที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งกว่าบอดี้การ์ดอีกค่ะ นั่นก็คือ Smart Doorbell Lock นั่นเองนะคะสำหรับ Smart Door Lock นะคะมีวิธี Access ทั้งหมด 4 วิธีด้วยกัน วิธีที่ 1 ก็คือเปิดด้วยกุญแจนะคะ กรณีที่ประตูเกิดมีปัญหาขึ้นมา เราก็ยังสามารถใช้กุญแจไขผ่านเจ้า Smart Door Lock ได้นั่นเอง วิธีที่ 2 ก็คือปลดล็อกผ่าน mini card นะคะ วิธีที่ 3 ก็คือสแกนลายนิ้วมือ และวิธีที่ 4 สามารถปลดล็อกประตูจากระยะไกลได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ Smart Doorbell Lock นี้ยังสามารถพูดคุยกับ Delivery หรือ Express ที่เอาของมาส่งหรืออาหารมาส่งให้เราได้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับมีของมาส่งครับ
หรือแม้กระทั่งตัวเราอยู่ในห้องน้ำแต่นัดเพื่อนไว้แล้วเพื่อนมายืนรออยู่ที่หน้าบ้าน ก็สามารถปลดล็อกประตูผ่านโทรศัพท์มือถือได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจระบบประตูล็อกอัตโนมัติ หรือระบบบ้านอัจฉริยะจาก Mango Smart Home สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mango Smart Home ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย